ธรรมะวันละนิดชีวิตแจ่มใส และในวันนี้อาตมาภาพ ก็จะได้ตั้งจิตน้อมใจแล้วก็น้อมนำหยิบยกในเรื่องของพระอรหันต์ท่านหนึ่ง ซึ่งมีชื่อว่าพระอธิฉัตติยเถระ ซึ่งท่านได้กล่าวเล่าประวัติของท่านเอาไว้ในอดีตชาติเป็นที่น่าสนใจต่อพวกเราชาวพุทธเป็นยิ่งนัก โดยท่านได้กล่าวเล่าประวัติของท่านเอาไว้ในอดีตชาติว่า เมื่อครั้งอดีตในสมัยพระพุทธเจ้าทรงพระนามว่าพระอัฏฐทัสสีพุทธเจ้า เมื่อพระองค์ทรงเข้าสู่ประตู พระนิพพานหรือว่าพระองค์ทรงปรินิพพานไปแล้ว เราก็จึงจ้างช่างผู้มีความชำนาญ มีความเชี่ยวชาญมีความสามารถมีฝีมือ ให้กระทำหรือสร้างฉัตรอันเป็นชั้นๆเพื่อที่เราจะได้บูชา พระเจดีย์ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อช่างได้กระทำการงานเสร็จเรียบร้อยดีงามแล้ว เราก็จึงได้นำฉัตรเป็นชั้นๆน้อมบูชา พระเจดีย์ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงมีนามว่าพระอัฏฐทัสสีพุทธเจ้า ต่อจากนั้นมาเราก็ ดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาท เราก็สร้างคุณงามความดีมาโดยตลอด เมื่อเวลาคิดถึง ความดีที่เรานั้นได้ถวายฉัตรอันเป็นชั้นๆที่บูชาพระเจดีย์ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราคิดถึงเมื่อไรก็สุขใจเมื่อนั้นเกิดความปีติ มีความสุข อย่างสูงล้น และอยู่ต่อมาเมื่อถึงคราวกาละ ที่เราจะตายจากโลกนี้ไป เราไม่ไปสู่ทุคติเลย ไม่ไปสู่อบาย ตายไปก็ไม่ไปตกนรก ตายไปก็ไม่ไปเป็นเปรต ตายไปก็ไม่ไปเป็นอสุรกาย และตายไปก็ไม่ไปเป็นสัตว์เดรัจฉาน ด้วยพลานิสงส์ที่เราได้ถวายฉัตรบูชาพระเจดีย์ ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงมีพระนามว่าพระอัฏฐทัสสีพุทธเจ้า พลานิสงส์ส่วนนี้เมื่อเราสิ้นใจวายชีวาลาจากโลกนี้ไปแล้ว เราจึงได้ไปเสวย สมบัติบนเทวโลกสวรรค์ เมื่อได้ไปจุติสวรรค์ชั้นใดก็ตามเราก็เป็นราชา ของเทวดาทั้งหลาย เมื่อถึง กาลสมัย ได้เสวยสุขบนเทวโลกสวรรค์มาพอสมควร แล้วก็อยู่ต่อมาอันจะพ้นวิสัยจากเทวโลกสมบัติ เราก็ได้เกิดมาในพุทธกาลนี้ แล้วก็บรรลุนิติภาวะเจริญวัยใหญ่ขึ้นมา แล้วก็มีความเลื่อมใสในบวรพระพุทธศาสนา โชคนำพาวาสนานำส่งเราก็มุ่งตรงได้เข้ามาบวชในพระพุทธศาสนา โดยคุณงามความดีที่ได้ก่อร่างสร้างสมอบรมเอาไว้ ในอดีตชาติ เราได้เข้ามาบวชในพระพุทธศาสนาประพฤติวัดปฏิบัติอยู่มาไม่นานเราก็สำเร็จซึ่งความเป็นพระอรหันต์ เราก็ทำกิจในพระพุทธศาสนาสำเร็จแล้ว นี่แหละโยม คนไหนเคยถวายฉัตรที่เป็นชั้นๆเราได้ถวายฉัตร ได้บูชาพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณ นี่เป็นพลานิสงส์อย่างยิ่งใหญ่ทีเดียว หรือบางญาติบางโยมแม้จะไม่ได้มีโอกาสถวายฉัตร แต่เราก็มีโอกาสได้สร้าง เป็นดาดฟ้าเป็นเพดาน ซึ่งอยู่บนเศียรขององค์พระประธาน นะก็มีมากมายหลายญาติหลายโยม ก็ได้สร้าง ซึ่งเป็นดาดฟ้า เขาก็ทำสวยงาม ทาสี นี่ก็เป็นพระอานิสงส์ ที่มีความยิ่งใหญ่ บางญาติบางโยมก็ใช้เป็นผ้าม่านไปปิดบังหลังฉาก ด้วยความที่เรานั้นมีความเลื่อมใสศรัทธา ต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บางญาติบางโยมก็ประดับตกแต่ง ในสถานที่ที่ประดิษฐาน องค์พระประธานองค์พระปฏิมากร บางญาติบางโยมก็ได้วาดภาพ ได้ฝากฝีไม้ลายมือ มีรูปภาพสวยงาม เป็นหลังฉาก บางทีก็จัดสถานที่ ให้เกิดเป็นรมณียสถานเป็นสถานที่ดูแล้วสวยงาม ต่อ การที่เราท่านทั้งหลายจะได้จัดเพื่อบูชา องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบูชาพระพุทธคุณของพระองค์ บูชาพระธรรมคุณบูชาพระสังฆคุณ แม้ว่าพระพุทธเจ้าพระองค์จะทรงเข้าสู่ประตูพระนิพพานไปแล้วก็ตาม แต่เราก็ยังทรงเห็นพระคุณของพระองค์ก็ยังทรงมีค่าและศักดิ์สิทธิ์ ยังมีความเข้มข้นมีความขลังอยู่เช่นเก่าเหมือนเดิม หากว่าบุคคลใดใครผู้หนึ่ง ได้น้อมนำหลักธรรมของพระพุทธเจ้า ไปประพฤติวัดปฏิบัติ ญาติโยมทั้งหลายแน่นอนชีวิตของท่าน ท่านก็จะมีแต่ความผาสุกมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ทั้งตนเองและก็ครอบครัว ครอบครัวใดมีธรรมะก็มีความสุขบุคคลใดมีธรรมะบุคคลนั้นก็มีความสุข นั่นธรรมะของพระพุทธเจ้า ถ้าใครนั้นให้ความสนใจ น้อมนำไปประพฤติปฏิบัติ เช่นเรามีหิริโอตตัปปะคือความละอายแก่ใจความเกรงกลัวต่อบาป นี่ธรรมะสองข้อนี้ก็เป็นประโยชน์อย่างยิ่ง ญาติโยมก็ดำเนินชีวิต ก็อยู่อย่างมีความสุขได้ เราไม่กล้าที่จะทำบาป เราเกรงกลัวต่อบาป มีความเกรงกลัว เห็นคนอื่นเขาทำบาปสร้างกรรม กระทำความผิดคิดชั่วเราก็มีความเกรงกลัวต่อบาป มีความละอายใจ อย่างนั้นญาติโยมทั้งหลาย อาตมาภาพเองก็ได้กล่าวอธิบายขยายความ เรื่องของการได้บูชา นะซึ่ง การบูชาฉัตรอันเป็นชั้นๆนะที่พระเจดีย์ ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงมีพระนามว่าพระอัฏฐทัสสี นี่ก็ได้เชื่อมโยงมาสู่ญาติโยมของเราชาวพุทธ แม้จะไม่มีโอกาสได้ถวายฉัตรอันเป็นชั้นๆแต่เราก็เคย ร่วมกันสร้างเป็นดาดฟ้า ร่วมกัน หรืออาจจะเคยร่วมกันถวายฉัตรเป็น กลุ่มเป็น ความสมัครสมานสามัคคี นะซึ่งก็ มีญาติโยมบางท่านก็เคยถวายฉัตรมาแล้วบางญาติบางโยมก็ยังไม่เคย นะแต่ว่าเมื่อได้ยินได้ฟัง อาตมาภาพได้กล่าวเช่นนี้ก็หวังว่าคงจะเกิดสติปัญญาเกิดความเลื่อมใส นะมีโอกาสมีเวลา นะถึงจะไม่ได้ถวายฉัตรก็ตามเขาจะมีการทำดาดฟ้านะซึ่งอยู่บนเศียร เราก็สามารถที่จะร่วมสร้างบารมีตรงนี้ได้ชีวิตของเราก็จะได้อยู่ร่มเย็นเป็นสุข ขอความสุขความเจริญจงมีแก่ท่านผู้ฟังทั้งหลายขอเจริญพร